สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ซึ่งจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง Regular Verb หรือกริยารูปอดีตที่เติม ed ค่ะ เอกสารเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนของคลิปนี้ค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำกริยาและคำอธิบายเกี่ยวกับการเติม ed นะคะ ซึ่งการเติมกริยา ed จะทำได้ดังนี้นะคะ เช่นคำแรกคำว่า walk ที่แปลว่าเดิน และ talk ที่แปลว่าคุย สามารถเติม ed ได้เลย แต่เมื่อไรก็ตามที่เรานะคะพบคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะคะ จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เช่นคำว่า study จะเป็น studied carry จะเป็น carried ยกเว้นคำข้างหน้า y จะเป็นสระได้แก่ a e i o u สามารถเติม ed ได้เลย เช่น play จะเป็น played แล้วก็ enjoy จะเป็น enjoyed เมื่อเราเจอตัวสระหน้า ตัวสะกดนะคะ ให้เราเพิ่มตัวสะกดที่ลงท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ed นะคะ เช่นคำว่า stop นะคะด้านหน้าตัวสะกดจะเป็นตัว o ซึ่งเป็นสระนะคะ เราก็จะเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก็คือตัว p แล้วก็เติม ed ค่ะคำว่า bake นะคะข้างหน้าตัว g นะคะจะเป็นตัว e ซึ่งเป็นสระนะคะ เราก็จะเน้นย้ำตัวสะกดก็คือตัว g แล้วจากนั้นก็เติม ed ค่ะ ส่วนคำว่า plan นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตัว a ตัวสะกดก็จะเป็นตัว n นะคะ ดังนั้นก็จะเน้นตัว n เพิ่มหนึ่งตัวแล้วเติม ed นะคะ แต่เมื่อเราเจอสระผสมอย่าง ea หรือ o หรือ ai ที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ มีมากกว่าตัวสระหนึ่งตัวนะคะ ให้เติม ed ได้เลย แต่ถ้าเรานะคะเจอคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว e อย่างคำว่า write หรือ dance นะคะ จะให้เติมตัว d ได้เลยค่ะ และจะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นการออกเสียงเน้นเสียง เช่น การเน้นเสียงข้างหลังหรือการเน้นเสียงข้างหน้านะคะ ถ้าเน้นเสียงด้านหลังนะคะ จะให้เติมตัว r เพิ่ม 1 ตัวแล้วค่อยเติม ed นะคะ อย่าง prefer ค่ะ จะเน้นเสียงด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้เติม r เพิ่ม 1 ตัวแล้วเติม ed ได้เลย ส่วนที่เน้นเสียงข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น visit นะคะ จะให้เติม ed ได้เลยนะคะ แต่เมื่อไรที่เราเจอคำที่ลงท้ายด้วยตัว c จะเพิ่มตัว k 1 ตัวแล้วก็เติม ed ค่ะ เรามาดูคำกริยาเหล่านี้กันนะคะ จะเป็นตัวอย่างคำกริยาค่ะ เราลองมากดหยุดวิดีโอกันนะคะ แล้วลองเติม ed ดู มาดูซิว่าเราจะเติมถูกกันไหมนะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ทำถูกกันบ้างไหมคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ขออภัยด้วย ขอบคุณมากค่ะ